เรียบร้อยยัง ไปนะ อ่าอันนี้ homework homework คืออะไรคะ อ่าการบ้านฉะนั้นการบ้านนี้ให้ไปทำในสมุด exercise สั่งแล้วนะคะ ไม่ได้ทำในสมุดจดนะทำสมุด exercise ให้ขึ้นเขียนวันที่แล้วขึ้นหัวข้อว่า exercise หนึ่งก็เขียนเขียนคำว่า exercise แล้วเขียนเลขหนึ่งแล้วขีดเส้นใต้ ให้ทำอะไร ดูคำสั่งไปแล้วจำได้ อันนี้ไม่ต้องจด Write your name ให้ทำอะไรใคร Write your name เขียนชื่อ ชื่อของคุณก็คือ first name ชื่อแรก surname นามสกุล and nickname ชื่อเล่น in English อืมก็คือนำสิ่งที่เรียนวันนี้ไปทำได้ไหมคะ เขียนชื่อของตัวเอง ชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่น โอเคนะอ่ะทีนี้ไปทบทวน parts of the body อันนี้ก็ไม่ต้องบันทึกแล้วอ่าตรงนี้ส่วนนี้เรียกว่าอะไร What is this part? What is this part? What? What? Number one. Read it. On student say head, head. Next one. Hair. Again. Hair. Next one. Again. Forehead, forehead. อ่าตอนนี้ไม่มีการทำอย่างอื่นแล้วนะคะ ดูแล้วก็ตอบอย่างเดียว Next one. Eyebrow, eyebrow. This part. Eye, eye. Next part. Cheek, cheek. Next part. Nose. Next. Mouth. Next one.
Chin, chin. Okay. Ah, parts of an eye. This part. Ah, yes, this part is again eyebrow, eyebrow. ปกติคิ้วเรามีกี่ข้าง อ่า นี่ข้างเดียวนะคะ eyebrow ด้านนี้ นี่คืออะไร This part eyelid, eyelid. This one eyelash, eyelash, eyelash. อ่า ทีนี้เรามีสองข้างต้องเป็น eyebrows, eyelids, eyelashes. อันนี้ออกเสียงต่างเพราะว่าลงท้ายด้วย sh เวลาเติม es ไม่ได้เติม s ด้วยเห็นไหมคะ เติม es เพราะว่ามันลงท้ายด้วย sh เวลาออกเสียงไม่ใช่ออกเสียงแค่ตัว s ต้องออกเสียงว่า it หรือ it ก็คือ eyelashes นะคะดังนั้นอันนี้คือรูปของพหูพจน์เพราะเรามีสองข้างใช่ไหมคะ Now again, eyebrow, eyebrows, eyelid, eyelids, eyelash, eyelashes. Okay. Ah, next one, parts of a mouth. This is a mouth. This one is tooth. This one is tongue, tongue. This one is lip. อ่ะ อันนี้ถูกไหม ถูกไหม ใครมีลิ้นสองลิ้น มีไหมอ่าผิดฉะนั้นที่ถูกคืออะไร บอกมาจะได้แก้ไข ต้องทำยังไง มีทางเติม s ได้ไหม ถ้าพูดถึงปากเดียวทางเติม s ได้ไหม ไม่ได้นะ แต่อันนี้ครูไม่แก้ไข เพราะว่าถ้าเราพูดถึงลิ้นจำนวนหลายๆลิ้น ทางต้องเติม s นี่บอกให้รู้ ถ้าพูดถึงคนหลายคนทางต้องเติม s นะอันนี้ แต่ว่าถ้าปกติถ้าลิ้นเดียว คนเดียวทางเติม s ได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นต้องมีสองลิ้น อันนี้คือ lips เพราะปกติ lips ริมฝีปากเรามีกี่ริมฝีปากอยู่แล้วสองคือริมฝีปากล่างกับบน มีใครมีข้างเดียวมีไหม ไม่มี tooth มีใครมีฟันซี่เดียวมีไหม ไม่มี ถ้าปากเดียวก็มีฟันหลายซี่ก็คือ teeth tooth repeat me tooth teeth tongue tongues lip lips อ่าโอเคนะคะอ่าลองดูอยากให้ตอบคำถามนี้ What is this? What is this? What is this? It is a head. What is this?
Is this a face? นี่คือคำถามง่ายๆเลย เบสิกมาก นี่คืออะไร มันคือส่วนนั้น แต่ว่าต้องมี article นำหน้าด้วย อันนี้เป็นการทบทวนคำถามที่เราเคยเรียนมาแล้วนั่นเอง โอเค วันนี้มีการบ้านนะคะ ส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ ใครเสร็จวันนี้ก็ส่งวันนี้ได้เลย วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ See you See you เจอกันเมื่อไหร่คะ See